เฮาทั้งเฮาทั้งแกงหาง โอ้ยพุ่นน่ะห้องน้ำมืด วัด บ้านแมด
สวดมนต์น้ำนอนอาจารย์
อืม
โอ้ยอยากไล่พระเทศไหม
<laughs> อยากไล่พระสวดมนต์ได้วันที มันเด็กน้อย ครับ
มันค่ะสิบ่บิด
สวม
ความความ
โอ้ควม <laughs> เอ๊ะ บอกบุญของสอยดาววัดหลวงพ่อบ้านแมด ฮะ
เพิ่นว่าไปเอาบ้านนั้นบ้านนี้แน่เพิ่นว่า
แม่นเขาก็บ่แม่นว่าอาตมาเอาแต่หม่องเดียวเนาะ บ้านนั่นบ้านนี้ไปมันก็หลายชิ้นไปดอก
เรียงหน้ากระดานกัน
วัดตัดไห้ โอ้วัด เงียบสงบดีว่านั้น
นั่นล่ะไปน้ำวัดก็มีหมามีแมวค่ะ
ใส่มาเอาไปเด้อแม่ไปที่แม่ไปหน้าเด้อว่า ที่แม่สาว
เอามาพักฉันเพี้ยนอยู่วัดอันเกียรทาวารี หาแพของสอยดาว
หลายเขาก็เสียมาหลายเขานั่นล่ะ ขายเบิดเขาก็ไปของตัวของจัน
เราก็นั่นล่ะมองบังบัง
เอาเพิ่นมาสั่นน้ำเขาบ่ได้
บ่บ่
บ่ให้ผู้พระอาจารย์สันก็
ให้เฮานี่ล่ะพระเพิ่นบ่นั่นดอก บ่ ของไทเฮาล่ะฉันเลย
รถบ่ได้ซื้อรถโกงมากนี่
ก็รู้
เอากันนั่นเด็กก่อไก่ห้องๆนะมันบ่เป็นโกงนะโกง
<laughs>
รถโกงมากบ่ได้ซื้อ
กง กง
โกง
โกงมาโอ้เพิ่น
โกงมากรถบ่ได้ซื้อ มันก็เสียเงิน ผู้อยากกะโกง เสียงหมดจะมานำ
ว่าสิให้ว่าสิซื้ออันอยู่หั้นแหล้วแล้วสิคิดยากนำแม่ออกว่าเพิ่นสิจ่มให้ก็เลยบ่ซื้อ ย้านว่านะ ย้านไปซื้อลาบอันซื้อเนื้อเป็นกิโลแหม
แม่นเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นเฮ็ดเปรียบ
มันบ่มีนั่นเด้อมีเขียงเด้อก็มีมีมีเขียง
ว่าใส่ฝ่ามือพระอาจารย์แล้วล่ะ
บ่อั่นคันแม่นคันแม่นว่าอั่นย้านแม่ออกจ่มว่าโอ๊ยยังมาให้เฮ็ดอยู่จั่งซี้นะย้านว่า
ฟ้าโนล่ะ
เด้อ
บ่ว่าเด้อนั่นน่ะ
สิพามาจูให้เบิ่ง
<laughs> ติโอ๊ยเสียดายย้อนหลังเด้ซั้นว่าซั้น
มาจูให้
ว่าคันสิซื้อเราซื้ออั่นสามร้อย
แม่น
เราไปซื้อเนื้อโลสิได้หลายกว่าจั่งซี้นะ
ซื้อโลนึงก็กินบ่หมด
อันนี้ซื้อเบิดพอสามร้อยบ่เนี่ย
แม่นห่อพู้นแหล้ว
หมดแล้วเนาะสามร้อยกว่าพุ่นเดียว
เอาใส่ได้บ่ออกใส่น้อง
สามร้อยกว่า
มันสิมีลาบดิบมามันสิมีลาบสุกมานำมันได้สามร้อยห้าสิบเอาที่เนี่ยบอกออกให้
อืม
มีบ่เขาเดียว
ปาดบักโม่แม่ปาดไป
บาดแหมคุณนาย
ไป
ปาดบักโม่มาใส่ไว้
วัด วันนี้คือ
นี่นะ
เพิ่นน่ะล้างมืออยู่ใส่ละหมองน้ำล้างมือ
อมหูดโลด
ในขวดเฮาน่ะในขวดเฮาเลย
เดี๋ยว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  บ่ล้างบ่กล้าเฮ็ดแล้วพระอาจารย์
ล้างว่าล้างมือนั่นล่ะ
ไม่ล้างมือไม่จับเลยเนาะเฮ็ดถวายพระคักๆเนาะ ก็ล้างน้ำไม่ขวดล่ะ
เออใส่สมจ้ะ ใส่สมอะไรลงหันได้บ่
บอกออกมาดิไปเดี๋ยวดิ
นี่นี่นี่
ทางออกไปข้างนอกก็ดิ
เอาเคยออกมาเคยมาใส่แม่ยายบาทเคยออกมาใส่เกียงก็ได้
สี่ห้องเดียว
ถ่ายให้เฮ็ดที่แสน
มันมีหัวเดียวดิ ต้มเจ้าใส่อันเดียวบ่ บ่แดง
ฮะ
ต้มเจ้าไข่เจียว
เคยทงเดียวพ่อเนาะ
ใส่ส่วน ไปครบเลยบ่
มันก็เลยตำบักโม่นี่แหล้ว อยู่วัด
หน่วยหนึงผู้ใดบุปาดหัวเนี่ย
เออ
เออพระอาจารย์เขามานาง
ขาวคุณเดินอยู่
เออบักม่วงอันเออบักโม่อันนั่น
ขอ
ไฟน้ำเพิงซุ่มนั่น ยายสวยมันฝากไปสองหน่วย
เฮาเฮาขูดขูดอันแดงๆมันบ่รึขูดติดติด
กูมันติดนั่น
ติด โอ้ติดแขนมัน
เขามีอันนั้นบ่เนี่ยเขามีจานอีกบ่
นี่อยู่นี่อยู่นั่น เอ้าหมดแล้วบ่
อืมเราจะไปนำ
เอานี่เลยติคุณแม่
น้องวัวกับว่างแต่ผู้ขาเครื่องสวยเอา
เอานี่เลยแม่นบ่
อันกินเลยสันเลยพระอาจารย์
ซ้ำไปหลายเสีย อาจารย์บ้านเครื่องสวยเอาซ้ำไปหลายเสียคนนั้น
พอบ่บัดนี้
บ่พ่อเดี๋ยวบัดบ่ท่านได้มีแนว้ใส่เตียงงูอยู่
โอ
ใช่แล้วพอมันจะใส่ละ
เอาเส้น บ่ต้องตักแตงโมตักเอาโลดคือจั่งโบราณแหมเราไปเลี้ยงควายแหม
จ้า
หม
<laughs>
วกบ่มีจานตักเอาโลดว่าซั่นหลวงพ่อว่าเจ้าพากลางมันเลยระวัง
เออนั่นล่ะวางเลยตักเอาคือมันจั่งแซ่บ โบราณเนาะ
เอานี่มุ่นมาก่อนที่พา
ตอนตักเลยยัง
แม่นช้อนตักตักเลยคุณแม่
อาจารย์
ช้อนตักเอา
จ้าเอา
เปลี่ยนอันแบ่งกันกับโยมคนละเปียง
บัว
เอาว่าสิเฮ็ด
สันก่อนโลด
ว่าสิเฮ็ดจังอันคือเขาเฮ็ดร่องเบิง
เออจังซั่นจังแซ่บ
เอาไปไปฟันมาหุ้มสามสาย
มาพี่มาพี่
พี่ห่อมาพี่
อาจารย์มาก่อนอาจารย์ถ้าไปคุยเอามีดสองคมไปยกคือว่าญามีดสองคมบัว
เอาบ้านดวงเดียวมันบ่เป็น
ก็เจ้าล็อกอย่างดีบ่ สูดเอาตัวคุณแม่ เออนั่น
ฟอง
โอ้ย ก็เจ้าให้สูดเพิ่นไปดึงออกเนาะว่ามัน งับแงบเนาะ
เห็นเขาเฮ็ดอยู่ในอันอัน ยูทูบ นะ มีเขียงด้วยได้แน่นอน
เลี้ยน ตาเยอะๆเด้อ
เอาได้เอาเรียกตัวเจ้า ไปปู
ปูรวด
ถ้ามีเขียงมันก็กินแห้งแต่เนื้อเนื้อมาอยู่สิคือบ่ถือกินปานใด
เอาเนาะมันลมมัน
ด่าเจ้า
ผ่านเนาะ
ให้เจ้านั่ง
เขียงมันกันโฮมกันหลายมือเนาะ
คือกินจนว่าได้เลี่ยนเอาเพิ่นเลยมันธรรมดา
ผู้บ่กินมันก็
แดง
จะกิน
เอาซ่อนเวลาเราได้ซ่อน
โตวันโนสุขัง อาลัง
แดง รู้จักได้ว่า มันด้วยมากกว่าเช้ากิน
สาธุหลวงพ่อ ได้หมอนได้หมอน
กินได้มาแต่ว่าก็คือเฮ็ด
ลองดู เอาน้ำมาใส่กล่องดู ไปไหน ไปไหนมานำ แม่บ่ วัดบ้านกุดดุก ในของที่ใดมื้อนี้ถึงรถปิกอัพคันนี้แหละ
มองเขาปั๊มนะ จ้าเห็นของน้ำบ่จ้า
อีกัวน่าหลวงพ่อมันเลี้ยงไว้มันกัดกัน กัดกันหลังหัก อืมเพีย หลังหัก ตัวใหญ่ตัวสูงหนึ่งตัวซ้ำแขนแป๊ดขะ กัดกัน หลังหัก อืม เฮ้ยเฮ้ยมันดิตกมันดิตก โอ้ยเนี่ยโอ้ยหลังหักอยู่ กวนหน้า แม่นแม่นยังแม่นยัง หนูซิ่ง
เอาเบิ่งว่าอาจารย์เอาเบิ่ง
จ้าตัวเข้าน้อย
หนูสิ่งดำเห็นไหมว่าซั่นว่า
ตัวคนละเลย
หนูหุก
ตีเต้าหนาไปเลี้ยงมันได้บุญ
พูดล่ะ
โอ้ย
มันจะได้ต้มน้ำห้อนนั่น
หนู หนูตะเภาตัวนี้
นี่หอยเห็ดตะไคร้
แม่นบ่
อืมว่า
จ้าเอาเห็ดตะไคร้ไปปน
เออมันจะเลี้ยงดีใช่ปะเอาไปเลี้ยงเบิ้งดิ
เกี่ยวบ้านนาไม่ให้เบิ่งแน่
พี่พี่นามันพี่ หลวงพ่อมันเคยนี่ยังนี่หนูยังนี่
อันหนูเป็นหนูตะเภาบ่ค่ะ
โอ้อ้นอ้นโอ้อ้นเป็นตรงซี่
อ้นพอนะ
นี่ละอ้น
เอาอันใบได้บ่เนี่ย
ได้
ฮะ
บอกว่าหนูสิงตาสวดน้อยก็ว่าหนูสิงตาสวดน้อยน้ำ
อ้นโอ้อ้นเป็นตรงซี่ผมบ่เคยเห็นเด้
แม่หนูจักอ้นเนาะหลวงพ่อ
นี่แหละเขาเอิ้นอ้นไหม
ผมเคยเห็นแต่ขวยมัน
มันใบได้แต่ว่ามันกัดคน
อ้นอ้นตัดแล้วมันมันไม้ไผ่มันกัดขาดครึ่งเลย
มันมันกินหากไผ่หากหยังได้นี่
แม่นมันมันคูเนี่ยมันกินอ้อยกิน
คือจะกับไม่เคลียร์มันน่ะมันติงแท้
มันสิเบิ่ง มันสิเป็นหยัง
เพี้ยเพี้ยโอเค อืม
อืมปื้อเพื่อนก็อ้วนให้มันก็กิน
เอาไปทางคนตี
เอ้ยพุ่นนี่เขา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 อำแล้ว
อื
พุ่นเขาพุ่นแล้ว
ม
โอ้เขาพูดอีกแล้วอุ้ย
อืม
อ้นเนี่ย
พระอาจารย์ได้ถ่ายไว้บ่ค่ะ
ใช่ไปอยู่
ตอนหลอกมา
อ้น
พุ่นน่ะมันมึงหนามันไหนอ้วน
มันมันน่ารักได้อ้น
เพิ่นกันอยู่น้ำมันอยู่ในหูเขาไปขุดเอา
นี่กระต่าย
อ้วนเด้ออ้วน
บ้านแห่งแพร่หลายล่ะกระต่ายนี่
เที่ยกับบักดำ
กระต่ายคือสิแพร่คักเถอะหลวงพ่อ
ออกกันเรียกกัดกันตายเพราะกันนี้หน่อย
แย่แล้ว
ปล่อยมันเลย
ค่อยเฮ็ดมันมันใหญ่
แต่เล็ดตัวอีกัวน่านะมันกัดหลังหักกันเนาะ
กัดกัน ตัวน้อย ปล่อยเข้าไปตัวนั้นวันหลวงพ่อหลวงปู่วิชัยเอาคนออกมาให้นะ
อื
แล้วผมมันก็กัดกัน
ม
ต้องแยกตัวน้อยไว้เฉพาะตัวน้อย
โอ้มันหลังหัก
โอ้สิเจ็บปวดอย่างขนาดนักแล้ว
กระดูกหลังหักเลยเนาะ
ที่สอบ คือไปซื้อเหล็กมาเพิ่งว่าจะมาเสาะเห็ดไฟไหม รูปแบบใหม่กัน
อยู่นี่สามตัว โอ้หลวงพ่อต้องต้องเปลี่ยนกรงใหม่เด้นี่ กรงมันน้อยไหม
ที่กระป๋อมมันค่อยๆไปใช้อย่าง
อื
ที่พอมันโดนๆมันสิติ่งมันค่อยๆนี่เนาะ
ม
เดี๋ยวกำลังจะ ย่างอยู่น่ะนะ
มันกินเอียงบัดนี่
กินพืช เพื่อแล้วก็กระต่าย
อันบ่ได้กินแมลงเตะ
บอกว่ากินแมลงยังไว้เลยแม่
เออมันเอาก็เล่นน้ำมันได้ตัวนี้ไหมเนาะ อืมจับได้ ว่าเป็นแต่เลี้ยงเล่นอยู่กันวางซั่นกันจับได้
บ่ได้ให้
อ
กินพืชอะไรล่ะครับกินผักกินหญ้าหั่นนี่เตะ
ื ม โอ้
พวกนี้คือสิพวกนี้คือสิบ่บาปหรอกเนาะเพราะว่าบ่ได้กินสัตว์เนาะมันกินพืช
มัน
มันมันก็กิน นี่แหละบอก
บาดนี้ตัวตัวนั้นเขามาในกรงนี่มันซุมนี่กัดมันติบัดนี้
ทุกน้อยๆกะตัวมันตัวมัน ตัวนั้นมันเขาว่าไม่ทุกนี้มันอยู่นี่ก็ได้
โอ้มันมันหวงถิ่น
มันต้องแยกมันต้องแยกต้องแยกหนึ่งหนึ่งมันน้อยกว่าเขา
มันเกิดอยู่กับนี้ มันเกิดอยู่กับนี่มันบ่เป็นสัตว์ขังและย้ายมันเกิดอยู่กับผม
นี่
โอ้มันเกิดอยู่ในกรง
พอเลี้ยงมันมาแต่แตกบ่แต่ไข่พุ่นเนาะ
เออ
อ๋อ
มันเคยมาอยู่จังซี่
ขี้กระปอมใหญ่
อีกคนน้อย
โอ้ย
ก็อยู่จังซี่
เอามาใส่เนี่ยคือ
บ่บ่ได้กักขังมันดอกมันปล่อยมันออกไปมันหนีไปแล้วมันก็กลับมาคือเก่า
อ๋อ
อืม
เอาเอามาเลี้ยงตัวน้อยเลยติเนี่ย
ปล่อยไปมันก็กลับมาคือเก่า
เอามันขึ้นกรงมันได้อยู่ติ
บ่แล้วมันก็วนเข้าอยู่นี่แล้วก็ไปเอาเขาคือเก่า
อืม ได้จับเขาติคันตั้งไว้พื้นสิก็สิมันก็สิเข้าเองมันเด้
ตั้งไว้พื้นก็บ่ได้ซุ้มนั่นสิเฮ็ดมัน
บัดนี้เอามาใส่บัดนี้ที่แรก
ซุ้มเฮาหมู่เจ้า
เฮ้ยหลวงพ่อเอามาใส่บัดไข่มันที่แรก
นะ
คือบ่บ่เอาคือจังว่าบ่เอาซั่นดอก
ที่แรกที่แรกเขามาให้ ผมเฮ็ดไว้มันไข่อยู่น่ะมันสิไข่คือไข่เจียวปอ
อืม โอ
แต่มันไข่มัน
้
โอ้พูดที่ตัวใหญ่
สิไข่น่ะ
ไข่ใหญ่บ่ค่ะคือไข่เป็ดไข่ไก่นี่บ่
มาเนี่ย
บ่ไอ้ก็ สิ บ่ทำปกมันนี่เนาะ
ส่ำ
เอา
เราเบิ่งลักษณะ
ไข่นกกระทานี่ล่ะมั้ง
เบิ่งโตมันน่ะมันสิซ้ำนั่นล่ะ
ที่สามตัวสามตัว
ซ้ำไข่นกกระทานี่ซ้ำนี่ล่ะ
สามตัวแม่บ่พอใจ
อีตัวตัวน้อยๆมันต้องแยกกรงให้มันตัวน้อยนั่นแหม
แม่น สามตัว
ไว้มันไปแล้วตัวนึงมันอยู่ในนี่เนี่ยจะอยู่ไหน
มันกินนี่ยังเป็นอาหารนี่
กินพืช
มันมีตัวมีตนเจเฮียตัวนี้ก็ได้
กินผัก กินผักกินข้าว
กิน
เอากระโตตัวนั้นน่ะ
เออน่าตัวแท้จริงจังเสีย
คือปอบ
ขี้กระปอมใหญ่ยังบ่เนาะ
อีกระปอม
เบิ่งดูจับเบิ่งปากมันดูไผแหละมันตัวแท้
อีกระปอมก้ามั่งลูก
เอาเอามาตรวจเงาเว้ยตรวจ
มันตัวแท้มัน
เออ
เงาติ
ต้องกัด
ตอนเงางึกงักงึกงักอยู่พุ่นน่ะ
อืม
นี่แบบมันมีแต่เด็ก
เพิ่นจะไปเลี้ยงเล่นอยู่มันรู้จักความมันจับ
ไอ้ตัวที่ยัง
นิสัยมันก็มีเนาะ
ตัวแม่พัน
มันบ่ติงเนาะ
มื้อนี้ว่าจะไปซื้ออัน
เออตัวใหญ่ตัวนี้
โยบ้าน
อีกัวน่า
สีชมพูมาอยู่น้ำหลวงพ่อบ้านสีชมพูมันมันสิมีสีน้ำเงิน
เดี๋ยวปลอมไง
อันนี้เขียว
ไปไปแล้วก็ลืมคิดว่าไป
อีกกระปอมกล้ามากโลก
อ๋อมาแพรหมอนแพรของสอยดาวกับหลวงพ่อ บ้านกุดดุก
ก็มานอนในหันไป
กุดดุกตำบลหยังตำบลนากอกเนาะ ตำบลนากอก เป็นยังไง เมียบ่
บ่เมื่อยดอกจ้า
<laughs> ที่ มาหาแพร
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
มาหาแพรมาหาแพร
เอาลงไปขนของ เบิ่งส้มตะได
เป็นแต่ได้ปะ
ได้อยู่ดอกเพิ่น
ได้อยู่เด้อเพิ่นเป็นเสี่ยวปู่แหล่เด้นี่เสี่ยวแต่เขาโรงเรียนมาเด้นี่
ส่งคืออยู่เด้ ประดาเฮา รับรอง
บุญอยู่ฝากป้าบักเหย้า
พัดลมว่าพระอาจารย์
หืม
ไม่ว่าพัดลม
อืม
เอ้ยคือเอาเลย
นวดพัดร่มตัวนี้
ลมเป็น กินมาละ
บ่ หนูย้านมันติดคอคือหยัง
เอาไปกินมันหนักเลย
น้อยๆแน่ๆก็มาน้ำเพิ่น หงหยก น้องหงหยก ถึงบ้านวังไฮแล้ว มาบอกบุญหลวงปู่
ตีจนเมื่อยหมดแล้ว
น้ำก้นหลวงปู่
ยังไม่เศร้ายังมึงอีก
นี่หลวงพ่อจักองค์ค่ะอยู่นี่
สาม นี่ไปสนใจมันเพราะ
หืม ซ้ำกับเฮาล่ะถามหน้าต่างซ้ำกัน พอเพิ่นท่านอัน
หมานหมานสาธุ
เสื้อเสื้อ
พอ
เสื้อสัตว์
ไม่ได้เสีย น้ำก็ปล่อย จ้าจ้ามาเลยมาเลย จ้า
ครับผม
หลายแล้วล่ะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ
โอ้วัดบ้านธาตุ นี่บ่ธาตุ อืม อันนี้ถ้ำ อืม แต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่ก็ได้เนาะ บ้านเมืองเจริญก็ ถมที่ขึ้น หม่องวัดเก่าวัดโบราณก็เลยต่ำบัดนี้ น้ำท่วม อื อันนี้ธาตุ บ้านธาตุพี่เด้ ธาตุที่ออกทาง หนองนาคำพี่ อืม ธาตุเจดีย์ โอ้ แต่ว่าที่มันหลุบ อันนี้สิเป็นที่ธาตุเก่านะ ธาตุโบราณ อืม เอา สถานที่ต่างๆ วัดวาอาราม
ค่ะ เพราะแต่ว่าเอาให้ค่ะ
อืม
เป็นคาเลี้ยงมาตามหน่อย คืออะไร
ครับผม
จะรุ้นแล้วยางขาแย่งๆน่ะ เราไปคือว่าเราไปเอาเมียอยู่บ้านทราช
ดูอันทราชนะคะ
อืม
ได้ของเยอะแยะเลยวันนี้
มื้อนี้ยังถือกัน
ทำไมมาจัง
หืม สีนวด
ถือยัง
ดีนัว เอามาให้นั่นแน่
ฮะ
นวดไหมโอนนวดไหมป่ะนะ
นวดเถอะ
<laughs> โอ้ทานไหมจ้ะเนาะเว้ากับพญยวนเว้าเรื่องนวดนวดต่อเลยเนาะ
คือบ่มีแนวยุ่มหัวว่ะ
ของสอยดาวมื้อนี้ได้อยู่ดอก สี่ร้อยชิ้นเนาะห้าร้อยชิ้นอยู่ดอก
ว่าสิได้นั่งลกหัวงอกเก๋ๆที่แรกเห็นมีแต่หมอน
อืม
ที่งไก่หมา เพราะมันสิแปรสองพันหรอบ่
มื้อนี้
บ่บ่ทั้งหมดนะคะ รวมทั้งหมด
ทั้งหมดเปิดคือ ทั้งหมดซุ่มทั้งในบุญนำ
ว่าต้องเช็คได้หน่อยๆได้ค่ะนี่ได้สองพันแล้วนี่
บ่
ว่าแต่ได้สองหนาหนึงได้ค่ะนี่ เออก็ยังว่ามัน
อืม
มาอยู่หมู่บ้านนี่ ก็แปรหมื่นอยู่ เขาเอิ้นแล้วมันก็ออกไปกูก็ได้ไป มาอยู่
มาเข้าหน้างานเด้อ
ต้องใส่คนเอาใส่เป็นเข็ม
แม่น
ปึ้มลืม
ลืมมากค่ะ ใส่ต้องทำไหมนะ คุณต้องทำไหม
ซัวสิไปสวัสดีครับเอาแต่ละอันเด้นี่
มาค่ะ
บาดนี้อันเป็นอันรถปิวตกรถเนาะโอ้ย
อาจารย์ค่ะเอาถุงผักคุณหนูคุณมากกันค่ะ คู่ หนึ่งสองสาม สี่
ปึ้มลืม
สี่ เดี๋ยวนี้เช็คเงินอยู่ สี่
ที่อันบ่
สี่สี่
ของเล่นมาเลยเงี้ยเลย
สี่
ศาสตร์ฉันนี่ก็ เก็บให้ดี ระวังมันหายนะ
เก็บเบี้ยบ้านสิคะ
<laughs> บ่เก็บเสียงไว้ เสียงไว้สอยดาว
บ่แม่น
ย่านมันบ่ได้หลายบ่แม่นหยังดอก
บัดฮอดมือภาษีบ่มีเด้
จังว่าหั้นแหล้ว
ไปซ้ายไปซ้ายติ
พยายามอีหลีเด้พยายามให้มันให้มันม่อมมือคน
ย่านย่านคือมันบ่พอนี่ย่านมันบ่
แม่นย่านอย่างเดียว สี่ ห้า
อืม
หก
พระจั่งใดมาหลายแท้
เจ็ด แปดอุ้ย
ย่างรวยๆ
แปดแปด
เพราะว่า
เก้า
ซื้อถุงใหญ่คือข่อยซื้อมาใส่ตุ๊กตา
สิบ สิบเอ็ดอุ้ย
ก็ถือใส่มันบ่
สวย สวยสวยค่ะสิบเอ็ด ภาษีมาเห็นสินลายงามๆก็สิหยิบไปอีกก็สิตาหนายเนาะ พระอาจารย์เมนแล้ว.